Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending, blending, lyrical bending.
Pro Mini นะครับตัวนี้
Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud.
เป็นตัว Pro Mini นะครับ ปุ่ม กันสว่างเหมือนเดิมนะครับตัวเป็น หนึ่งวงเหมือนเดิมนะครับ
All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running.
ทำปากให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็
Up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing.
ขนาดตัวเล็กลงนะครับ ใบ หลิว ก็ทำให้เป็น action เดียวกัน ยางฟอสซิล Pro
I got a full hand and a full plan. I ain't gonna
สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับผมว่าผมนพลนะครับจากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้ผมก็จะพาน้ามาตกปลาหมายนาน้ำท่วมข้างทางนะครับ ก็ขับรถมาเห็นหมายมันสวยนะครับ ดูหมายนะครับ หมายมันสวยมากนะครับ เป็นหมายน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ผมว่าข้างทางหมายสวยๆแบบเนี้ยน้าๆที่ขี่รถผ่านก็ต้องตีนะ เดี๋ยวเราจะเดินลุยน้ำเข้าไปตีข้างในกันนะครับ ผมก็จะมาใช้เป็นกบยางฟอสซิล Pro Mini นะครับ ขนาด 3.5 เซนนะครับ ก็อัปเกรดให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมุนนะครับ เป็นกันฉีกนะครับ ลวดใบหลิวนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับปลานาปีนี้ครับ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดนะครับ ฟอสซิล Pro Mini ขนาด 3.5 เซนนะครับ คันที่ผมใช้ประจำก็คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ weight 10 20 ครับ ความยาว6ฟุต9นะครับ ก็สายเป็นไอเกียเอ็กเวทครับเดี๋ยวไปชมครับว่าวันนี้ผมจะทำผลงานได้กี่แต้มนะครับ ต้องลุยไปข้างในหน่อยนะครับ จะเป็นนู่นนะครับ เป็นดงปือเป็นหมายสวย น่าจะมีปลาไป ไปไหมบอล บอลไปไหม
ไปไหม
พังงา
อืม
ตามเว้ยตามเว้ย ตามเว้ยตามเว้ย วันละพันกูเข้าไปแล้ว โดน ท่ายินสุดยอด กบยางฟอสซิล pro mini ครับ 3.5 เซน หมายข้างทางนะครับ หมายข้างทางทั่วไปเลยนะครับ พอเห็นมันหมายสวยๆนะผมก็เลยตีดู เดี๋ยวฝากด้วยครับกบยางฟอสซิล pro mini ยางตัวใหม่จากค่ายพลลัวร์ ไป กลับบ้านไปแม่งไม่ตื่นตามนาฬิกาปลุกมึงนะ จะหวดมึงให้ โอ้ย กบยางฟอสซิล pro mini นะครับ ปลานาปลาเกลือโดนครับเอาไม่อยู่แน่นอนตัวนี้ ทะลุนี่ครับดูนะครับเข้าเต็มเต็ม นี่ กบยางฟอสซิล pro mini นะครับ เหยื่อตัวนี้แก้ไขพัฒนามาจากกบยางฟอสซิลนะครับ กบยางฟอสซิลนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปากนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวที่เล็กลง เล็กๆนะครับ 3.5 เรียวๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับโอเคครับฝากเลยครับกบยาง ฟอสซิลปุ่มการสวัสดิ์เปลี่ยนองศาเวลาปรับครับ ตัวเล็กครับ มันเป็นที่เวิ้งนาน้ำท่วมนะครับตรงไหนที่มันเป็นหญ้าแล้วก็เป็นเวิ้งแบบ โล่งๆก็เลยลองตีไปดูนะครับ ไปแล้ว ตัวมันเล็กนะครับ กบยางฟอสซิล pro mini นะครับ แค่ฝากเลยครับ อะไรวะโอ
นั่นดิ
เย็ดกันแน่เลย
จริงด้วย ใช่ปะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ เยี่ยม กบยางฟอสซิลนะครับ Pro Mini นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว Pro Mini นะครับ ปุ่มกันสว่างเหมือนเดิมนะครับ ตัวเป็น1 O เหมือนเดิมนะครับทำปากให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ขนาดตัวเล็กลงนะครับใบหลิวก็ทำให้เป็น action เดียวกันหมดนะครับกบยางฟอสซิล Pro Mini แค่ฟอส
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole.